วันนี้ผมมาเที่ยววัดกลางคลองวัฒนารามนะครับผม วัดนี้ก็อยู่ตำบลเจ้าเสด็จอำเภอเสนาจังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้ก็เป็นวัดที่คนเขามาเที่ยวกันแล้วเขาบอกว่าโบสถ์สวยมากครับผมจะมาถ่าย ให้ทุกคนได้ชมนะว่าข้างในสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ ภายนอกนะภายนอกวัดก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ผมมาวันธรรมดาคนไม่เยอะ นี่ครับ วัดนี้ก็มีนี่ครับ มีเจดีย์หรือพระปรางเก่าๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายดูนะครับตรงนี้ ภายในวัดก็มีเจดีย์ครับนี่อันนี้เป็นเจดีย์ ทรงค่อนข้างเก่านะครับ ยังไม่ให้เข้าเนาะ ข้างในนี้ก็ ตรงนี้เขากำลังจัดสถานที่นะครับ ตรงนี้ก็ยัง เตรียมสถานที่ยังไม่เสร็จเรายังไม่เข้านะ ก็มีทางไปเจดีย์ครับนี่ ตรงนี้เขาเรียกเจดีย์อะไรเอ่ย อ๋อครับนี่เป็นเจดีย์ต้นสมัยรัตนโกสินทร์เลยนะฮะ เจดีย์ค่อนข้างเก่ามากเลยทุกคน เข้าไปกราบไหว้ได้นะครับ ข้างในก็ห้ามขูดเคาะเจดีย์นะครับมากราบไหว้ได้ ก็ สาธุครับสาธุ มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาท นี่ครับภายด้านในเจดีย์ ก็มี พระพุทธรูปนะครับอยู่3ด้านนะครับแล้วก็มี นี่ครับ เห็นไม่ชัดนะครับน่าจะเขียนว่าหลวงพ่อเพชรนะครับ ก็นี่ครับพ.ศ. 2510นะครับผม ครับตอนนี้ผมก็กราบ องค์หลวงพ่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดินดูรอบเจดีย์ ตรงนี้ครับด้านหน้าจะมีสระบัวครับ สระบัวมีพญานาค วัดนี้ ที่เห็นนี่คือโบสถ์ยังพระอุโบสถนะครับยังไม่เสร็จดีเดียว แต่ด้านในก็คือ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูด้านใน อันนี้ผมพาดูรอบๆวัดก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะมีต้นโพนะครับ มีต้นโพอยู่ตรงนี้ ในสระบัวนี้ก็จะมีครับรูปปั้นพญานาคครับ ก็เขียนไว้วัดกลางคลองวัฒนารามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดต้นโพครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็มีเรา นี่ครับ พระบริวารนะครับที่นั่งฟังครับ บรรยากาศภายในวัดสงบมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมด้านในโบสถ์กันเลยครับ จุดนี้คือเป็นจุด ไฮไลท์ เจดีย์สมบูรณ์มากเลยนะครับ สมัยต้นรัตนโกสินทร์เลยนะครับทุกคน จุดถ่ายรูปครับทุกคน ขึ้นข้างบนกันดีฟ้าครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็น เราไปดูด้วยกันพร้อมๆกันเลย โอ้ด้านหลังก็มีสิ่งปลูกสร้างอีกนะครับ เดี๋ยวเอารองเท้าเก็บตรงนี้ก่อน อันนี้คือจุดขึ้นโบสถ์นะครับผม อันนี้ทางเข้าโบสถ์นะทุกคน โอ้ ลงมาขึ้นมาข้างบนเขาจะมีครับจุดตู้รับบริจาค อันนี้ก็จะเป็น
ศาสนา
อ๋อครับผม อันนี้คืออะไรครับ
เป็นโมเสสติดตามซุ้มประตู
โมเสส อ๋อครับผม
โมเสสร่วมสร้างโบสถ์
อ๋อครับครับโมเสส อันนี้ทำบุญตามศรัทธา
ตาม
ครับผม เป็นโมเสสนะครับ ที่ติดประดับ ที่ เสาประตูโบสถ์นะครับ ด้านหน้าครับผมทุกอย่างทุกจุดเลยนะครับ ที่ประดับด้วยโมเสสนะฮะทุกคน อันนี้เป็นด้านในพระอุโบสถนะทุกคน โอ้ สีสันสวยงามมากครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพื้นนะทุกคนพื้นสวยมากเลยนะครับ เป็นลาย คราวนี้จะเป็นโมเสสนะครับ ที่เขา ทำบุญถวายวัดนะครับ นี่คือด้านในบริเวณพระอุโบสถเนาะ นี่ครับ อันนี้มาอัปเดตกันครับ ก่อนปีใหม่ สวยงามมากนะทุกคน อันนี้คือพระประจำวันอาทิตย์นะครับทุกคน แล้วก็ หย่อนทำบุญนะครับ หย่อนเงิน ที่ผนังโบสถ์นะครับก็ อ๋อเป็นชื่อนะครับ ชื่อของคนที่ทำบุญ ครับ มีชื่อติดไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ บรรยากาศภายในสวยงามมากนะครับ อากาศในนี้ไม่ร้อนเลยครับ เย็นมาก นี่ อันนี้จะเป็นรูปช้างครับผม นี่ครับ ข้างบนก็จะเป็นรูป นี่ครับ สวยอลังการมากครับทุกคน
แล้วเดินสามรอบเลยนะใต้ต้นโพ เดินสามรอบแล้ว
อันนี้ก็เป็นโมเสสนะครับที่ร่วมทำบุญถวายสร้าง พระอุโบสถหลังนี้นะครับ หลังจากเรา ทำบุญถวายโมเสสเสร็จนะครับเราอธิษฐานขอพรนะครับ แล้วก็มา เดินลอดใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ครับทางลอดใต้นี่ครับ นี่ครับผม เดินให้ครบ3รอบครับทุกคน เดี๋ยวผมก็ลองเดินให้ครบ3รอบดูนะครับ รอบใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับนี่คือ เราเดินครบ1รอบนี้คือเป็นรอบที่2นะครับ ระหว่างที่เราเดินมานะครับ ที่อยู่ใต้ต้น พระศรีมหาโพธิ์ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ก็ประดับด้วยแสงไฟ ครับผม ประดับด้วยโมเสสนะครับต่างๆนะครับ นี่คือความสวยงามของ พระพุทธรูปของวัดนี้นะครับผม วัดกลางคลอง วัฒนารามนะครับ อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็เดินจนครบ3รอบนะครับทุกคน สำหรับวัดกลางคลองวัฒนารามนะครับ นี่ฮะพื้นก็จะเป็นพื้นเรซินนะครับเป็นลายปลาคาร์ฟ ต้นเสาก็ติดโมเสสนะครับ สีพื้นของวัดก็จะเป็นสีม่วงนะครับทุกจุดเลยนะครับผม ม่วงน้ำเงินนะครับ ภายในพระอุโบสถ นี่ครับบรรยากาศรวมๆประมาณนี้นะครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องออกจากวัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว จุดอื่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศให้ชมภายในโบสถ์สีม่วงๆนะครับที่สวยงามมาก นี้เป็นโมเสสเทวดาติดขอบหน้าต่างครับ เป็นลายแบบนี้ครับ องค์ละ199นะสำหรับใครที่จะมาทำบุญร่วมถวายกับวัด อันนี้ ก็เซตละ999เป็นดอกไม้ประดับ หน้าบันโบสถ์นะครับผม นี่ครับ จุดนี้ ประดับหน้าบัน ครับผมดอกไม้แบบนี้นะครับร่วมทำบุญกับวัด999ต่อ1ชุดนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับผมจุดอันนี้ก็999เหมือนกัน ด้าน ในสวยมากนะครับทุกคน วันนี้ ทัวร์นักเรียนก็มาลงนะครับ ไม่แน่ใจจากโรงเรียนอะไรเดี๋ยวผมก็ สำหรับวัดนี้ก็เท่านี้เนาะบรรยากาศเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นส่วนของหน้าโบสถ์ครับผม ข้างบนก็สีม่วงเหมือนกันนะครับแล้วก็ติด นี่ครับ ประดับโมเสส ตอนนี้ข้างนอกยังไม่เสร็จดีนะครับทุกคน เดี๋ยววัดนี้เสร็จนะครับผมจะมาถ่ายให้ชมอัปเดตใหม่นะครับคน ตอนนี้ต้องเคลื่อนแล้วนะครับ ทัวร์นักเรียนมาลงครับเดี๋ยวก็ คนจะแออัดนะครับเรา ไปที่อื่นต่อดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม จะพา FC ทุกคนนะครับมา เที่ยวที่ไหนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ